เพิ่งกลับมาถึงบ้านวันนี้ไปธุระนู่นนี่นั่นมา แล้วก็ซื้อเค้กกล้วยหอมมาอยากกินมากของ bonnana สดาไม่รู้ว่าเห็นเขาแบบว่าเหมือนแบบบอกว่าอร่อยสั่งยาก ก็เลยให้นิวไปจัดการสั่งมาให้ สั่งมาทั้งสองแบบที่เขามีเลย เค้กกล้วยหอมนูเทลล่า bonnana ชีสแล้วก็เค้กกล้วยหอม bonnana ชีสเอ๊ะมันต่างไงวะอ๋อมีนูเทลล่ากับไม่มีโอเค จะลองมากิน อันนี้ซื้ออันใหญ่อะค่ะ530 บาท อันใหญ่คู่ละ530มันจะคุ้มกว่ารู้สึกว่าอันเล็กมันจะ300กว่าบาทนะแต่มันใหญ่กว่ากันเยอะอะก็เลยเอาอันใหญ่เรากินอะไรก่อนกินกล้วยหอม bonnana ชีสก่อน อยากกินมากในไอจีแบบว่าเขาบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ยแล้วเขามาเปิดขายอะก็เลยอยากกินก็เลยให้นิวจัดให้ อันนี้ต้องชีสเหรอเราไม่ชีสก่อนเลยไหมวันนี้ขนมตึมมากพอรับแหวกมาแล้วอย่างงี้ อร่อย เค้กกล้วยหอมแบบอันนี้นะโดนอย่าไม่โดนชีสนะ feel แบบ เหมือนเค้กกล้วยหอมของอะไรวะ เป็นคนไม่กินกล้วยหอมแต่กินเค้กกล้วยหอมงงปะ พอโดนชีสก็มันจะมีความละมุน ครีมชีสเพิ่มอะค่ะ ผสมค่ะอร่อยดีกล้วยหอมของอะไรวะ เหมือนแค่กล้วยหอมโบราณอันนึงอะ ดอนเมืองเหรอหรืออะไร อร่อย เค้กกล้วยหอมชอบกินนะแล้วก็มีอร่อยเยอะมากเลยอะกล้วยหอมใส่ลงมาปุ๊บก็คืออร่อยมากอันนี้นูเทลล่าแสดงว่าชอบนูเทลล่าแน่เลยน่าจะเป็น pure ตรงนี้อาจจะไม่โดน เป็นแบบยังไม่โดนนูเทลล่า อร่อยดีอะตรงนี้ก็จะมีความเป็นชีส แล้วก็เดี๋ยวมีนูเทลล่าอยู่ตรงกลาง ยังไม่โดนเนี่ยมีความเป็นชีสอยู่ อันเนี้ยชีสจะมีกลิ่นอายความเปรี้ยวชีสอะมันจะมีชีสแบบเปรี้ยวแบบเค็มอะไรเงี้ยมากกว่าอันตะกี้ เมื่อไหร่จะโดนนูเทลล่า คือแบบ ยังไม่เด่นชัดไปทางนูเทลล่าเยอะอะอาจจะใส่ไม่เยอะไหม อันนั้นคือชีสเยอะอะอันนี้เหมือนตัดปลาก็ยังเจอแบบความเป็นชีสแต่นูเทลล่าไม่ได้เยอะมากอะ มันยังโดดไปทางชีสมากกว่านูเทลล่านึกออกปะ ก็ตรงนี้จะโดนนูเทลล่าละ โอเคคืออร่อยทั้งสองอันนะแบบด้วยความนูเทลล่านี้มันไม่ได้นูเทลล่าชัดอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้โดดเด่นไปทางนูเทลล่าเอาจริงอะควรจะใส่นูเทลล่าเยอะกว่านี้ปะเหมือนกับว่าไม่งั้นมันก็จะแบบคล้ายกันมากเกินไปอ่ะ เนี่ยก็ดูดิ เหมือนตัดมาตรงนี้ก็เป็นชีสทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็แบบ ชีสนูเทลล่ามันจะมีอยู่แค่กระจุกตรงนี้ไงแต่แล้วอันเนี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเน้นชีสเยอะๆอ่ะตรงส่วนที่ไม่ชีสก็จะเป็น pure โอเคอันนี้เข้าใจ ตรงแบบว่าตรงชีสคือมันชัดไงแต่พออันเนี้ยมันเป็นชีสและนูเทลล่าแต่ว่ามันก็เลยแบบมันน้อยน้อยนูเทลล่าน้อยอ่ะเข้าใจไหม มันเหมือนบางทีแบบมันจะต้องเฉพาะตรงกลางเท่านั้นนะที่มันจะเป็นนูเทลล่าชัดๆอ่ะ อ๋อมันมีความอยู่ข้างล่างนิดนึงเห็นไหม ย้อนไปอยู่ข้างล่างว่ะ มันมีความอยู่ข้างล่างเว้ย นั่นแหละเห็นไหมเหมือนมีความแบบไหลสงสัยจะไหลไปอยู่บางส่วนเนี่ยมันมีความเห็นไหมโอเค แต่ว่าใส่น้อยไปหรือเปล่าอ๋อมันไปไหลอยู่ข้างล่าง แต่ก็ยังน้อยอยู่ดีแหละถ้าเทียบแล้วมันไปไหลอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้เห็นไหมแสดงงัดดูอ่ะมันก็ยังไม่มีนะคือน่าจะใส่เยอะกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเหมือนแบบในเมื่ออันนี้มาทางนูเทลล่าไง ไม่งั้นนะคนก็สั่ง อุ้ยนูเทลล่าแข็งด้วยว่ะงัดไม่ออก มันจะมีความแข็ง เป็นไงนี่ไงมันแข็งไงแสดงงัดออกมาเห็นไหมเป็นแผ่นนี่ตรงนี้จะเยอะหน่อย โดยรวมอร่อยค่ะอร่อยทั้งสองอย่างคือด้วยความที่เค้กกล้วยหอมของเขารสชาติโอเคไงมันมาเพิ่มชีสเพิ่มนูเทลล่ามันก็ยิ่งอร่อยอะ แต่ว่าเค้กกล้วยหอมจะมีความคล้ายของอะไรปะ ไม่รู้อะแต่ว่าเป็นสไตล์โบราณ แล้วพอมาชิมอีกทีนึงชีสโดดไปทางชีสอมเปรี้ยวอ่อนๆไม่ใช่เปรี้ยวเสียนะ คือชีสมันจะมีความมีแบบมีชีสเปรี้ยวชีสออกแบบเค็มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเปรี้ยวอ่อนๆอร่อยดี โอเคอยู่เดี๋ยวจะไล่เก็บร้านอีกร้านอื่นด้วยอันนี้ก็คือโอเคสั่งยากนิดนึงตอนนี้ ราคาค่อนข้างสูงนะถ้าจริงๆอ่ะ อันนี้แบบ500กว่าบาทก็คือสูงอยู่นะ แต่คือเขาก็ให้เครื่องอะไรให้แบบจริงจังอยู่ไม่กินสักทีฉันอยากกินมาก อันนี้ด้วย ขนมปังเกลือ ฉันต้องตัดคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปมันนานเดี๋ยวแป๊บนึงจบคลิปก่อนกับเค้กกล้วยหอมบายจุ๊บ